เบื้องหลังวาดรูปน้องไดเม่บนท้อง
จะหน้าเหมือนไดเม่หรือเปล่านะ
มาพร้อมนะ คือมันสวยน่ารักมากเลยแต่ละรูปอะ
แต่ไม่รู้ว่าจะวาดรูปไหนนะ
รอดูเลยว่า
เอิญก็ไม่รู้ว่าป๊าป๊าเขาจะวาดรูปไหน เป็นรูปหน้าลูกเขานะ
ว้าวโอ้โหโทรศัพท์ตก
ความตื่นเต้นอะจะเป็นหน้าตายังไง โอ้คิ้วโคตรใหญ่อะชินจังอะ
ได้ไหม เอาใหม่ไหมเขาลบให้
เอาไม่สวยเลย
คิ้วยังปิงเลย
มันไม่ได้
คิ้วปิงเลยนะ อาจจะมีผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง โอ้ดูดีดูดี ลบใหม่อีกรอบนึงเฮ้ยเหนื่อย
มันจะไม่เสร็จเรา
เสร็จแป๊บเดียวเอง มาเริ่มใหม่ อีก2 เดือนก็เจอน้องไดเม่แล้วอ่ะเชฟ โอ้ perfect
ดูคนตอนนี้
เฮ้ยดูดีดูดีดูดีไหม
คุณแม่ตั้งแต่ไม่เห็น
อ๋อไม่เอาไม่เห็นละ
<laughs>
ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับทุกคนดูตอนนี้
เย
ว้าวดูหน้าน้องสิน้องไดเม่ของป๊าป๊าน่ารักน่าชังออบเซซีปองซิเตตงอาซองเปตงปิงติเกตง
้ หนูยังไม่ได้ซ้อมเต้น
ไม่รู้เพลงอะไร
เอิญยังไม่ซ้อมเต้นเลยค่ะทุกคน
มาพร้อมนะคุณแม่ โอ้ลูกดิ้นลูกดิ้นทุกคน
ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคนให้คะแนนคิวกี่คะแนน
อันดับแรกเราต้องใส่เสื้อตรงนี้ก่อนนะมาคุณแม่ อ่ะ
นี่เราใส่ให้เขา
ว้า ว ก็ได้ไหมอ่ะได้
ได้ไหม
ได้อยู่นะเพราะว่า โอเคเลยอ่ะเออน่ารักน่ารักมากมาพร้อมเลยไหม พร้อมนะ
เต้นยังไง
โอ้คุณแม่ไหวไหม
หายใจแทบไม่ออก
อ่ะ
เดี๋ยวหนูดูก่อน
ไหนดู เต้นยังไงอ่ะย่อย่อย่ออ่ะ ย่อย่อ พร้อมนะ3 2 1ไป
Song, come on, let me see you get
ทำไม
เอาใหม่เหรอ
this song.
เป็นไรอ่ะ
จะหลุด
3 2